That chewed up the camera. Oh my God! Oh!
โลกของเรานั้นเต็มไปด้วยผู้คนแปลกๆมากมาย ที่ซุกซ่อนบางสิ่งในใจไว้กับด้านมืด พวกเขาพร้อมจะทำทุกอย่างที่ใจต้องการ หากว่าพบเจอโอกาสที่สามารถทำได้ อีกทั้งยังสิ่งลึกลับต่างๆที่ตกสำรวจ ที่คุณอาจไม่เคยพบเห็นในช่วงเวลากลางวัน เพราะผู้คืบคลานยามราตรีนั้น จะหฤหันอย่างยิ่งเฉพาะในเวลากลางคืน ที่ยังหาคำอธิบายไม่ได้ มาให้ทุกท่านได้รับชมกัน โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หากคุณชอบที่จะดูคลิปแต่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็สามารถทำได้ง่ายๆ รวมถึงการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร เจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือแห่งหนึ่ง ได้ส่งอีเมลมาหาเจว่า เขาได้ยินเสียงแปลกๆ เช่นเสียงคำราม และเสียงเดินไปเดินมาที่ชั้นใต้ดินของร้าน จึงอยากให้เจมาตรวจสอบดูสักหน่อย เพราะเขาทราบมาว่า เจมักจะพบเจอกับสิ่งลี้ลับอยู่เสมอ และตัวเขาเองก็ไม่กล้าพอที่จะลงไปดู เมื่อเจและเพื่อนของเขารู้ดังนั้น จึงเดินทางมาตามที่อยู่ทันที และไม่รอช้าที่จะลงไปชั้นใต้ดิน ไม่นานนักประตูบานหนึ่งก็ปิดลงเองอย่างน่าประหลาด ทุกคนพากันถอยทับไปเล็กน้อยเพราะเริ่มกลัว แต่ก็ยังไม่ถอดใจ พวกเขาติดกล้องโกโปรเอาไว้ตามจุดต่างๆ แล้วรอดูอยู่บนรถอย่างใจเย็น จนช่วงเวลาเลยไปถึงตี 3พวกเขาก็เผลอหลับไปทั้งคู่ จึงไม่รู้เลยว่ากล้องได้บันทึกบางสิ่งที่แปลกประหลาดเอาไว้ได้ สิ่งนั้นดูคล้ายมนุษย์ เพียงแต่ทรงผมและการแต่งกายดูแปลกไปมาก มันเดินไปตามห้องต่างๆ และพังกล้องทุกตัวที่เจตั้งไว้ จนกระทั่งพวกเขาตื่นในที่สุด และแล้วเขาก็ได้พบกับตัวประหลาดที่อยู่ในกล้อง
That chewed up the camera. Oh my God! Oh!
มันวิ่งเข้าใส่พวกเขาอย่างเอาเรื่อง ด้วยท่าทีร่างกายที่แปลกประหลาด ทำให้เจและเพื่อนพากันใส่เกียร์หมา ร้องเสียงหลงกันไปในทันที ก่อนจะตัดสินใจพากันกลับบ้าน เพราะสิ่งนั้นน่ากลัวเกินกว่าที่พวกเขาจะรับไหว แต่ก็ไม่ลืมที่จะแจ้งตำรวจให้มาช่วยตรวจสอบให้ ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะครับงานนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ถ่ายได้จากคนกลุ่มหนึ่งที่ชื่นชอบหลงไหลการล่าท้าผีเป็นอย่างมาก แต่ภายในคลิปนี้เป็นการตัดคลิปบางส่วนเพื่อนำมาตรวจสอบบางสิ่ง ที่พวกเขาคิดว่ามันผิดปกติ วันนั้นพวกเขาได้เดินทางไปบ้านหลังเล็กๆณบริเวณชานเมืองแห่งหนึ่งเพื่อที่จะไปสืบสวนเรื่องราวอาถรรพ์เกี่ยวกับคำสาป และคาถาโบราณในยุคมืด แต่แล้วกล้องก็ได้จับภาพของหนึ่งในทีมงานที่กำลังพูดคุยกันอยู่ ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปจากเดิม รอยยิ้มของเธอก็เหยียดยาวจนเหมือนว่ามันจะฉีกออกไปถึงใบหู และในตาที่น่ากลัวนั้นแสดงออกผ่านกล้องอย่างชัดเจน
Face has completely changed. Doesn't even look like a person.
Right, Debbie, you need to come down here for a minute, please.
เธอเองไม่รู้ว่าทำไมภาพนั้นถึงออกมาเป็นเช่นนี้เพียงแต่บอกว่าช่วงนั้นจนถึงตอนนี้ เธอก็รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง และไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนับตั้งแต่ที่ไปพบเจอกับบ้านหลังนั้น ที่คนในละแวกแถวนั้น เรียกกันว่าบ้านของแม่มด คลิปปริศนาสุดแปลกนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังมุงดูใครบางคนที่ยืนอยู่บนต้นไม้ ซึ่งบริเวณนั้นก็ดูไม่แข็งแรงจนถึงขั้นว่ามีใครไปยืนได้ แต่ใครคนนั้นก็ยืนอยู่นานเลยทีเดียว ทุกคนต่างพากันตกใจกับสิ่งที่เห็น ตอนแรกก็นึกว่าคนจะกระโดดฆ่าตัวตาย แต่ดูไปดูมาถ่ายคลิปกันอยู่นานก็ไม่เห็นจะกระโดดลงมาสักที เลยคิดว่ามันผิดปกติไปกันใหญ่แล้ว อย่าถามหาถึงที่มาที่ไปเลยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ถึงต้นสายปลายเหตุเหมือนกัน เพียงแต่นำมาแชร์แบ่งปันกันเท่านั้น พี่น้องคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับ ชายคนหนึ่งได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังออกมาจากมุมหนึ่งในโรงพยาบาลที่เขาจำเป็นต้องนอนรักษาตัวอยู่ เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมคนอื่นๆถึงไม่เดือดร้อนกับเสียงดังก้องนี้เลย แต่ละคนนั้นทำท่าทีเหมือนว่าไม่ได้ยินเสียง หรือเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะชินกับสิ่งนี้ไปแล้ว เขาจำต้องลุกขึ้นมาตอนเช้าตรู่และเข็นเสาน้ำเกลือ เดินไปตรวจสอบบริเวณนั้นดู ที่คิดว่าน่าจะเป็นต้นตอของเสียง ซึ่งเสียงนั้นก็ยังคงโหยหวนอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเลยสักคน ชายหนุ่มจึงรีบวิ่งกลับไปที่เตียงและอัพคลิปอย่างไว เพราะไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ชายคนหนึ่งได้สังเกตเห็นว่าปลั๊กเครื่องปิ้งขนมปังของเขามักจะถูกถอดออกทั้งๆที่เขาไม่ได้ถอดมัน คืนหนึ่งเขาจึงตั้งใจจะติดตั้งกล้องเอาไว้เพื่ออยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และสิ่งที่เขาได้ดูนั้นก็ทำเอาต้องขนลุกไปทั้งตัว เมื่อประตูตู้ในครัวของเขาได้เปิดออกเองอย่างผิดธรรมชาติ ทั้งปลั๊กของเครื่องปิ้งขนมปังก็ยังเคลื่อนไหว จนสุดท้ายก็เหมือนกับถูกบางสิ่งกระชากออกอย่างแรง เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะมีบางสิ่งอยู่ร่วมกับเขาในบ้านด้วย และดูเหมือนว่าจะไม่พอใจที่เขาเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้แบบนี้ ประหยัดกันได้ก็ช่วยกันประหยัดนะครับ หญิงสาวคนหนึ่งได้ยินเสียงแปลกๆและข้าวของเครื่องใช้ของเธอก็มักจะเคลื่อนไหวได้เองอยู่หลายวันแล้ว รวมถึงเธอยังนอนไม่ค่อยหลับ หัวใจมันกระสับกระส่ายยังไงชอบกล วันนี้เธอเห็นว่าสิ่งนั้นกำลังทำให้เธอกลัว ด้วยการเปิดปิดประตูห้องนอน เธอจึงถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อบอกกับพ่อและแม่ เพราะพวกท่านก็ไม่เคยเชื่อเธอเลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้เธอก็มีหลักฐานยืนยันแล้ว ซึ่งสิ่งสำคัญที่เธอได้กล่าวไว้ก็คือ เธอรู้สึกเหมือนกับว่าผีตนนี้จะเกลียดเธอเอามากๆและพยายามจะแกล้งเธออยู่ทุกคืน หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาร่าได้เชิญให้ชายหนุ่มสองคนนี้มาเยี่ยมเยียนที่บ้านเธอหน่อย เนื่องจากพวกเขามักจะไปตรวจเจอสิ่งแปลกๆหรือพฤติกรรมที่ประหลาดในบ้านของผู้คนที่ส่งอีเมลมาให้เพื่อขอความช่วยเหลือจากทั้งคู่ ซาร่าเห็นดังนั้นจึงคิดว่านี่น่าจะเป็นทางออกของเธอ ซึ่งนั่นก็คือสามีของเธอมีพฤติกรรมที่แปลกไป โดยเธอได้เห็นว่าสามีของเธอนั้นมักจะแต่งตัวเป็นตัวตลกที่น่ากลัวและอัดคลิปวิดีโอเพื่อพูดคุยกับใครบางคนอยู่ เมื่อสามีของเธอรู้ดังนั้น จึงโวยวายใส่ภรรยาให้พวกเขาออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้ สองหนุ่มจึงรีบติดตั้งกล้องไว้ตามจุดต่างๆเพื่อบันทึกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไป เรียกได้ว่าไม่เกรงใจผัวเขาเลยทีเดียว ก่อนที่จะออกไปสังเกตการอยู่บนรถ ขณะที่กล้องทำงานของมันไปเรื่อยๆ และได้จับภาพของสามีที่ไม่ได้นอนหลับ แต่เดินไปอีกห้องหนึ่ง ก่อนจะนำวิกผม และเสื้อมาสวมใส่ไว้ จากนั้นเขาก็ทำท่าทางแปลกๆ อยู่หน้ากระจกอยู่สักพัก และเดินออกไป เสียงของเขาดังพอที่จะทำให้ภรรยาของเขาตื่น ซึ่งเธอก็ตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว แต่ขณะนั้นเอง สามีก็โผล่ออกมาจากใต้เตียง และทำท่าจะเข้าจู่โจมเธอ จนเธอต้องร้องออกมาจนสุดเสียง ทางด้านสองหนุ่มยำรวมสองคนนี้ ที่เผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ได้ตื่นขึ้นมาพบเห็นความผิดปกติพอดี จึงรีบวิ่งเข้าไปตรวจสอบและช่วยเหลือเธอ แต่ก็พบเพียงวิดีโอหนึ่งของซาร่า ที่ตอนนี้เธอได้ถูกแต่งแต้มใบหน้าเป็นตัวตลก และบอกกับชายหนุ่มทั้งสองให้กลับบ้านไป เธอบอกว่าเธอสบายดีด้วยใบหน้าที่เหมือนโดนบังคับ ทั้งคู่รู้ถึงความไม่ชอบมาพากล จึงคิดว่าควรจะโทรแจ้งตำรวจ และติดต่อพ่อแม่ของซาร่าให้มาที่นี่ แล้วพบกันใหม่กับเพื่อนในความมืดของคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ